มันอยู่ในสายเลือด <laughs> คนไทย มวยไทย ในจอนอกจอ มันพอๆกัน โปรดระวัง ใครอยู่ใกล้ๆกรุณาเว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัย ยาลม ยาดม ยามอง พร้อม อาจจะมีรายการน็อกหน้าทีวี เหนื่อยกว่านักมวย ก็คนเชียร์นี่แหละ <laughs> คนที่ลุ้นอยู่ข้างๆก็ใจหายใจคว่ำกลัวความดันขึ้น ดูท่าทางสิแต่แกมุดทีวีได้ รับรองว่าในจอตายหมด <laughs> ขัดอกขัดใจแต่ต่อยเองได้ให้กูต่อยเองแล้วเนี่ย รุ่นนี้มีเกือบทุกบ้าน เป็นกันเกือบทุกคน <laughs> ช็อตนี้ตะไคร้ดับ รับรองว่าต้องมีเรื่องกับการไฟฟ้าแน่นอน <laughs>